สวัสดีจ้าพี่น้องชาวตำบลบ้านหม้อวันนี้เราจะพามาเปิดตลาดกับผู้บุกเบิกตลาดวันพุธกับวันเสาร์ผักสดสดแม่กาหลงกับพ่อรวยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารวยจริงอะเป๋าขายผักจนรวยมีอยู่จริงเดี๋ยวเราไปดูกันจ้า ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของร้านกันแล้วแม่กาหลงพ่อรวยขายผักจนรวยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขากัน
ค่ะรวยจ้ะแล้วก็ ตลาดที่นี่มีลูกค้าเยอะ แล้วก็นายกเขาปรับปรุงตลาดขึ้นเยอะค่ะ
เท่าที่ดูแล้วเนี่ยผักก็มีหลายชนิดแม่มีเคล็ดลับอย่างไงให้ผักดูสดชื่นแม่
พยายามลดน้ำค่ะ ให้ผักสดลดไปเรื่อยๆค่ะ
เขาบอกว่าร้านแม่เนี่ยพ่อรวยกับแม่
กาหลง
กาหลงเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกตลาดสดอบตบ้านหม้อเลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
จ้ะ ใช่ จ้ะ
บ้านเราตลาดสดเราเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมแม่
มีค่ะ มีเปลี่ยนแปลงทำปรับปรุงทำอาคารใหม่เจริญรุ่งเรืองค่ะ คนรู้จัก
ตลาดบ้านเราเนาะ
ลูกค้าก็เยอะแม่ค้าก็เยอะ
เออเออ
แม่ค้าก็เยอะ
คนรู้จักก็ไปทั่วหมด
เนาะพ่อเนาะ อ่ะหนูให้ฝากร้านสักนิดนึงคนจะได้รู้จักร้าน
อ่า ค่ะฝากร้านด้วยนะคะปูกิ่นย่าหลงค่ะตำบลบ้านหม้ออำเภอพิชัย ตลาดสดอบตบ้านหม้อค่ะ
อย่าลืมนะแวะมาอุดหนุนผักสดๆของดีอยู่ที่นี่อยู่ที่ตลาดสดอบตบ้านหม้อ ใครอยากจะกินผักมาใช้บริการได้ที่พักแม่กาหลงพ่อรวยเด้อราคากันเองและต้องขอบคุณร้านแม่กาหลงพ่อรวยด้วยที่เป็นผู้บุกเบิกตลาดวันพุธและวันเสาร์ให้กับตลาดสดอบตบ้านหม้อจนทำให้มีทุกวันนี้เป็นแหล่งเศรษฐกิจและเป็นที่นิยมอย่างมากครั้งหน้าจะพาไปชมร้านอะไรรอติดตามกันเด้อ